ทางน้องลูกสาวเนี่ยแนะนำตัวนิดนึงนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออ้อย
ชื่อน้องอ้อยนะ แล้วลูกสาวอีกคนนึงล่ะคะ
ตู่
ชื่อตู่ค่ะ แล้วคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อคำสวัย
คำสวัย ชื่อคำสวัยนะคะ คุณแม่อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่อันน่ะอยู่ที่ลาวอยู่บ้านปากสีมังเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน
บ้านปากสีมังสีมัง
ปากสีมัง
อ๋อ บ้านท่าแขกนะคะ
เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน
เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะคะ แล้วคุณแม่เนี่ยมีอาการนานหรือยังที่เป็นแบบเนี้ย
กะบ่นานเพราะว่าเพิ่นนั่นน่ะคันเริ่มเริ่ม
เริ่มแรกเริ่มแรกเป็นยังไงก่อน
เริ่มทำอิฐแล้วแม่นว่าเพิ่นนั่นน่ะนอนเนาะนอนนอนปกตินี่แหละกลางคืน
กลางคืนก็นอนปกติเลย
กลางคืนเออก็นอนปกติ แต่ว่าประมาณสองโมงสองโมงหรือว่าตีสอง
ค่ะ ตีสองอ๋อทางไทยก็เป็นตีสอง
ไทยน่ะเพิ่นจะลุก อ่ะฮะเพิ่นจะลุกไปเบาไป
ไปเข้าห้องน้ำ
หมายก็ว่าไปเข้าห้องน้ำ
อ่าค่ะ
เข้าห้องน้ำแต่เพิ่นลุกบ่ได้เพิ่นลุกบ่ได้แล้วน่ะน่ะบัดนี้แนวใดก็ลุกบ่ได้เพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นวินนั่นนะ
อ๋อ เป็นวินคือเป็นลม
อ่ะฮะเพิ่นเพิ่นคิดว่าเพิ่นเป็นวินเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม
มาแล้วแล้วเพิ่นเลยอันน่ะบอกให้เอาออกมาเอาออกมาแล้วเพิ่นก็ลุกบ่ได้แล้วเป็นฝ่ายซ้ายอย่างแล้วพากันเอาไปห้องหมอ
อ๋อ อ๋อ เอาไปหาหมอที่ไหนคะ
อยู่ที่ท่าแขกก่อน
ไปหาหมอที่ท่าแขกก่อนนะคะแล้วหมอว่ายังไง
อือหือ อันน่ะหมอก็ยังสันนิษฐานบ่ถูกเพราะว่าหมอไปหาหมอแม่นหยังพยาธิแม่นหยังก็บ่มี
เป็นโรคอะไรก็ไม่มีเลย
โรคหยังก็บ่มีเป็นหยังกวดแล้วบ่พบหยัง
ตรวจแล้วไม่พบอะไรเลย ค่ะ
ก็เลยว่าเอาไปอันน่ะตื่นเช้ามาตื่นเช้ามาแล้วเอาไปสแกนสมอง
ความสูงก็บ่มี เบาหวานก็บ่
ที่ไหนคะ ไปสแกนที่ไหน
อยู่ที่ท่าแขกเพราะว่ามีมีหมอไทยมาประจำอยู่อยู่ท่าแขกเพราะว่าเพิ่นน่ะนะมีอันน่ะโครงการช่วยเหลือที่เพิ่นว่ามีอันน่ะตัวที่สแกนสมองอยู่ท่าแขกหาก็มีก็สแกนสแกนแล้วแหละเพิ่นละว่าว่ามีเส้นเลือดอุดตันน้อยหนึ่ง
อ๋อ อ๋อค่ะ เส้นเส้นเลือดอุดตันนิดนึง
อยู่ที่ข้างขวา
ที่ข้างขวา
อือหือมาแล้วแหละเพิ่นละให้อันมาพักผ่อนมาพักฟื้นอยู่ที่อันน่ะเขาเขา
อ๋อ พักฟื้น
อยู่อยู่ที่อันห้องหมอท่าแขกกับเจ้าเอิ้นว่าห้องมรสุม แต่อยู่ทางทางฝั่งไทยกับเจ้าเอิ้นห้อง
ห้องมรสุม
ไอ ซี ยู
อ๋อ
เพราะว่าอาดาจ้า
เอาเอาไปไปไปไว้ที่ห้อง ไอ ซี ยู ก่อน เพื่อดูอาการถูกไหมคะอืม
แม่นแล้ว เพราะว่าเบิ่งอาการว่าเออเพิ่นจะมีความดันบ่มีเบาหวานบ่มีไข้บ่ทุกอย่างก็บ่มีหยัง
อืม ไม่มีอะไรเลย ไม่พบอะไรเลยใช่ไหมคะ
บ่พบหยังเลย
พบอย่างเดียวก็คือเส้นเลือดอุดตันทางด้านขวา
ใช่เพิ่นก็เอายาเพิ่นก็เออมีมียาหมอผู้นั้นก็เออมียาตัวนี้อันอันนั้นอันลอดหนึ่งเจ็ดร้อยผู้นี้ก็สามร้อยก็บอกเอามาใส่เอามาใส่ก็บ่มีหยังเกิดขึ้น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวลองดูเนาะว่าดื่มอาหารเสริมของเซนอ่าบริษัทเซนไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ค่ะตัวตัวที่ดื่มไปเนี่ยเรียกว่าสตามิโนอาหารเสริมสตามิโน
ล้างๆหน่อยล้างๆหน่อย
อาหารเสริมสตามิโน
ใช่ค่ะ
จากบริษัทเซนโปโลจากเน็ตเวิร์ก
ส่วน ตัวที่ให้ทานไปครั้งแรกนะคะเป็นอาหารเสริมเซนโปโล
เซนโปโล
ค่ะเรา ไม่ไม่ขายยาค่ะเรามีแต่อาหารเสริม
อืม
ค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะตัวสตามิโนเนี่ยก็จะมีโสมป่าร้อยปี มีอะโลเวล่าคือว่านหางจระเข้ มีมะนาวมีมันแก้วป่าเป็นส่วนผสมหลัก
เบอร์รี่
นะคะตัวสตามิโนเนี่ย จะเข้าไป ล้างระบบ ไหลเวียนโลหิตนะคะก็คือเส้นเลือดเรานี่แหละเนาะ
อือฮึ
ไม่ตรงไหนที่มันมีไขมันอุดตันตรงไหนที่บกพร่องในร่างกายเนี่ยเดี๋ยวตัวสตามิโนเนี่ยจะฟ้องให้เราเห็นว่าเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะเริ่มมีอาการเราดื่มสตามิโนเข้าไปแล้วเนี่ยถ้ามีอาการผิดปกติตรงส่วนไหนเนี่ยก็จะเป็นสีแดงขึ้นมาแล้วก็จะบ่งบอกว่าเป็นอะไรบ้างในร่างกายเรา
โอ้ อือฮึ
นะคะจะเป็นอาการขึ้นมาตามนี้ค่ะ
อือฮึ
ตอนนี้คุณแม่ก็รู้สึกมึนศีรษะใช่ไหมคะมึน
มึนมึน
ร้อน
หัว
วันนี้
คันหน้าใช่ไหมคะ
มึนไหมล่ะ
อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็พบว่า
แดง
อืมด้านด้านด้านต้นคอเนี่ยเริ่มแดง
ขวา
นะคะ
นี่ก็เด็ก
ต้นคอเริ่มแดงหมดแล้วนะคะ
อันนี้ก็แดง
ข้างขวาจะแดงข้างซ้ายเพราะว่าข้างข้างข้างขวาเนี่ยมันเป็นตันกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะเนี่ยเริ่มแดงหมดแล้วนะคะหูเนี่ยยังแดงไม่หมด
อือฮึ
นะคะยังมียังมีส่วนขาวอยู่
ออกฮ้อน
ค่ะ
ออกร้อน
ออกร้อนแล้วนะคะ
ดีคนยังไง
ตรงตรงตรงหูส่วนด้านบนเนี่ยมันจะมีเหลือขาวๆอยู่นิดนึงนะคะ มีสีเลือดแล้วนะ
มีเลือดวิ่งไปเลี้ยง
มีเลือดวิ่งมาเลี้ยงแล้วแหละรู้สึกคันไหมเนี่ย ยังเฉยๆอยู่นะ
จะเบิ่งนี้
อ่าแต่ครั้งนี้คันอ่ะ
แขนยกได้ไหมลอง ลองที่ยกมีแรงยกไหม
ขอไปห้องน้ำก่อนได้ปะ
ยังยังยกไหวไหม
เข้า
ค่ะ อืม แดงเต็มเลย มือก็ยังแดง ข้างนี้ก็แดง อืม
เลือดตัวโต
อืม
โอเค
ติงเด้อ
มันจะมันจะมันจะดีขึ้นนะ
ลองเบิ่ง
ลองนิดนึงนะลอง
หงายขึ้น
ยังยังไม่ไปหรอกยังไม่ไปมันเร็วเร็วไปนิดหนึ่งแต่ว่ามีมีสิทธิ์
ขยับไปทั้งตัวเลย
อืม
รู้สึก
ร้อนทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
เอาข้างนู้นนะ
ขาข้างนี้ร้อนไหม ร้อนเหมือนกันใช่ไหมอ๋ออย่างเงี้ยมีผลแล้วมือล่ะ มือยังไม่ร้อนแต่ขาร้อนแล้วเนาะ มันค่อยๆ รักษาไปเรื่อยๆแหละ
แม่บอกกับตัวเองว่าเจ็ดมื้อต้องย่างได้
ต้องย่างได้
ปกติแม่แม่ยังบ่ได้กินยานี่แม่ยกเจ็บน่ะเจ็บย่อแม่ย่อได้ซ้ำใด ย่อได้ซ้ำนี้เห็นบ่แต่มื้อนี้ได้ยกขึ้นเด้อกินแล้วยกขึ้นยกขึ้นอีกยกขึ้นอีกเจ็บบ่ อ่ะยกขึ้นอีก
โอ้ได้สูงจริงๆอ่ะ
รู้สึกขึ้นหน่อยเดียว
เยี่ยมเยี่ยม ยอดค่ะ
ดีให้เธอ
ดีขึ้นแน่นอนอย่างเงี้ยเจ็ดวันเท่านั้นนะคะ
หายแน่ๆอย่างนี้รับรอง
เจ็ดวันจะ
อาจารย์ครับ
เป็นปกติ
อาจารย์กลับมาก่อนให้แม่ย่างได้เด้อกลับมาจะหนองบกเด้อ จิโทหาจิโทหาไอ้น้อยมาเบิ่งแน่นี่คนย่างแล้วตีนี่อัพตาเบื้องนี้เบื้องนี้จะเราจะเห็น แล้วเขาถามอย่างเราจะบ่เห็น
ก็มอง
แต่มันมื้อนี้มื้อนี้เราเริ่มเห็นเราเริ่มเห็น
ตาก็เห็นแล้วตอนนี้
ยกก็ยกได้บ่เจ็บ
จำแม่
ยกแขนไม่เจ็บครับพูดใหม่คือยกแขนก็ไม่เจ็บตาก็มองเห็นใช้เวลา
เห็นเมา
ดึงเข้าไปนานเท่าไหร่ ดึงเข้าไป
ใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ใช้เวลาประมาณสามสิบนาที
จากพูด
จากซ้ายเบื้องบ่เห็นก็ก็เริ่มเริ่มแนมเห็น จากยกที่เจ็บก็เริ่มบ่เจ็บ
ชูเห็นไหมแม่ชูให้ดูเลย เบอร์
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ เราคงจะต้องกลับมาติดตามอาการของคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในโอกาสต่อไปนะคะ วันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอานกดูเออ